ถี brutality ไปก่อน ไม่ถึง ต่อยขาต่อยต้องโอ้
Have a nice day.
Quitality.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม Flukii ครับตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Mortal Kombat 1 กันอีกแล้วในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะครับวันที่ผมจะได้นำ Johnny Cage ไปลงแรงค์สักทีนะครับคือบอกตามตรงนะครับตั้งแต่เปิดซีซั่นมาผมยังไม่ได้เล่นแรงค์เลยนะครับผมเล่นแต่ casual โหมดธรรมดานั่นเองนะฮะตอนนี้ก็เหลือเวลา 19 วันนะครับก่อนที่ซีซั่นใหม่จะมาเนาะผมก็จะเล่น Johnny Cage ดันแรงค์นะครับยับยับเลยนะครับมาดูกันว่าผมเนี่ยจะไปได้ถึงแรงค์ไหนกันนะครับผม <laughs> แล้วก็วันนี้นะมาในธีมของผมจะเรียกว่าอะไรดีผมรู้สึกว่ามันเหมือน skin มวยไทยยังไงก็ไม่รู้นะใครคิดเหมือนกันไหมผมจำชื่อมันไม่ได้นะผมขอเรียกว่า skin มวยไทยแล้วกันนะ <laughs> หน้าแม่งอย่างฮาเลยนะครับผมก็โอเคก็คือวันนี้เราจะเอา skin นี้ไปเล่นนะครับผมก็เดี๋ยวเราลองไปดูในโหมด rank กันเลยครับก่อนที่เราจะไปเล่นกันเนี่ยก็เดี๋ยวมาดูหน้า rank แล้วก็มาดูของรางวัลกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็นี่นะครับยังไม่ได้เล่นเลยเหลืออีก19 day นะครับผมเดี๋ยวเราลองดูกันว่าของรางวัลเนี่ยได้อะไรบ้างเนาะ rank Warrior Grandmaster แล้วก็ Elder God ก็จะได้เป็นพวก skin นะฮะผมส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกเกียร์เหรียญแล้วก็พวกของตกแต่งโปรไฟล์เนาะซีซั่นที่แล้วเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดผมไปถึง rank Master นะครับผมกำลังจะไป Grandmaster แต่ก็ล่วงๆขึ้นๆลงๆเนาะก็ไม่รู้ว่าซีซั่นนี้เนี่ยจะไปถึง Grandmaster หรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันได้เลยนะครับโอเคพูดไปเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปดูในโหมด rank กันเลยไปมาครับผมมา เป็นแมตช์แรกเลยนะครับของซีซั่นนี้ไปครับผมต่อยว่าวนะ ยังแบบ ตื่นเต้นอยู่นะยังแบบเก๊กล้ากลัวอยู่นะครับผม <laughs> ไม่ได้เล่นแรงด่านะ โดนต่อยขา ยังไงโดนต่อยขาแย่ว่ะ อ้าวผมลืมสวนนะลกอยู่นะครับผม โดนยับเลยกู โดนยับยับครับผมคือมาจากข้างล่างเนาะ คือแบบ โดนยับยับ กันได้ครับกันแน่นมากครับ มาจากข้างล่างข้างบนนะสลับกันไปนะ ต่อยคืนไง มาจากขาลืมไงลืมกดไง ผมโลกมากเลยนะคนโอ้โหโดนว่ะสกอร์เปียน มาครับ มาตาแรกก็จะแพ้แล้วนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บสวยครับผมไปครับตอนย่า1 2 3ตามด้วยเตะ โดนครับตายปะวะน่าจะตาย หมู
As it was written.
Brutality. Liu Kang wins.
เปิดมาตาแรกก็โดน brutality ไปก่อนเลยนะทุกคนเปิดได้สวย เอ้ยมา
Round 1.
ตั้งใจกันหน่อยปึ๊บปึ๊บมาจากข้างล่างไงคราวนี้ยังไงต่อยหรือเปล่าต่อยขา ยังไงสวยครับผมงัดตอนย่าไปครับ1 2 3ต่อยไข่ไปก่อน1เสพท้วนไงทุกคนมาจากข้างบนปึ๊บต่อยขา จับ ไป ต่อยมาจากข้างบน โอ้โหสกอร์เปียนนี่หว่า โดนนะเบรกก่อนครับ มาจากข้างบนกันไม่ทันนะโดนจับก่อน ยังไง สวย มาจากข้างบน คนที่เขาชอบบล็อกข้างบนเนาะเพราะนั้นจะมาตอนเราต้องเน้นข้างล่างนี่ต่อยขาไปก่อนหนึ่งเสร็จ ลืมกดงัดนะฮะ มาจากล่างกันข้างล่างว่ะคราวนี้บล็อกแข็งอยู่ครับไปครับ นี่อ่ะถีบไปก่อนหนึ่งสเต็ปไงทุกคน
Round 2, fight.
มาจากข้างล่างเว้ยมาไม่ทันเมื่อกี้ สวยครับคอมโบ1 2 3ตอนย่าไปครับผม ว้าวนั่นเอง โดนครับผม ยังไง จับไปก่อนหนึ่งเสร็จท้วน ถีบ โดนขาครับผมกันขาก่อนยังไง มาจากข้างบน สวยครับสอดย่าไปครับ1 2 3 9ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวยครับโดนเบรกก่อนไม่เป็นไรครับผม นี่ยิงเลเซอร์ไปก่อน โอ้ย ขอเบรกหน่อยแล้วกัน นี่ขอ brutality คืนหน่อยแล้วกัน
This is not a street fight.
Brutality. Johnny Cage wins.
เอาว่ะ1-1ก็ทุกคน
Round 1, fight.
มาศึกตัดสิน นี่มาจากข้างบนไงล่ะเอาผมงงอยู่ไม่คิดว่าจะโดนเนี่ยเมื่อกี้ ตีเขาต้องเน้นขานะครับ เขาบล็อกข้างบนบ่อยนะ ยังไง combo ครับผมไปครับ1 2 3ต่อย่าไปครับปึ๊บปึ๊บเตะถีบ มาจากข้างบนต่อยขา ไม่คิดว่าจะโดนไงปึ๊บ1 2สวยงามครับผม
Round 2.
แล้วผมใส่ยับไงแล้วผมใส่ยับโดนละโดนละ <laughs> combo ครับผมสวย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 มายังไงมาจากข้างล่างนะ ยิงยิง spam spam ยิง ปึ๊บ มาจากโดนแลกกันไปนะเมื่อกี้ จับเลยครับผมไปครับย้ายฝั่งกันหน่อยละกันกระโดดถีบไม่โดนไง มาจากข้างบนเบรกครับผมยิงเลเซอร์ ถีบไงแล้วไม่ถึงไงต่อยขา มาจากข้างล่างนี่ไงแล้วไม่คิดว่าจะโดนไง ต่อยขาอีกทีไงต่อยขาอีกรอบหนึ่งไงมาอีกไง <laughs> ผมก็โบว่าไปสองรอบเลยทุกคน นี่เขาหลอนขาแล้วนะเลยนั่งนะ โดนไปก่อนครับผมมาอีกไงเอาวะ ถีบบูทาลีตี้ไปก่อน
Have a nice day.
Brutality. Johnny Cage wins.
มาวะคิดว่าตาแรกจะแพ้ซะแล้วนะทุกคนยังชนะอยู่นะฮะ ได้150แต้มครับผม
Round one.
มาครับเจอคนเดิมไหมสุ่มเจอคนเดิมนะไม่มีคนเล่นหรือเปล่าต่อยขาไปก่อน มาจากข้างล่างโอ้โหแล้วผมคิดช้าไปหน่อยไง โดนละยาวละ ว้าวนะฮะ โอเคเรียบร้อยโอ้โหผมต่อยช้าไปหน่อยวะ <laughs> คิดช้าไปหน่อยนะ มาเล่นรอบนี้นี่แบบคิดช้ามากเลยนะทุกคนดูดิยังไง มาจากข้างบนแทนมั่งโดนจับไปก่อนครับ ถีบ ต่อยไม่ถึง ต่อยขาต่อยต้องโอ้ <laughs> งัดเลย นี่ถีบไปก่อนเสร็จทวนเตะไม่ถึงนะโดน ตัวแข็งครับผมยังไงยังไง เอ้า ยังไงยังไงยังเชิงกันอยู่นะเรียบร้อยครับผม
Round two. Fight!
ปึ๊บปึ๊บสวยครับผมโอ้ยผมเผลอไปกดปุ่มก่อนนะมันก็เลยเป็นขาไงจริงๆต้องต่อยหัวเนาะเบรกไปก่อนครับยังไง อึ๊บโอ้โหยาวแล้วยาวแล้วกู ยาวแล้ว ยาวแล้ว สวยงามครับผม ต่อยคืนโอ้ย ต่อยไม่ทัน ต่อยคืนปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาจากขาสวยงามตอนย่า1 2 3เข่างัดถีบ โดนครับผมยังไงยังไงสวยงามโดนคอมโบไปก่อน1 2 3ตอนย่าไปเข่าศอกถีบ โดนยังไงโดนกันไปกันมา บล็อกล่างไม่ทันนะครับผมมัวแต่ไปมองตัวเขานะไม่ได้มองไฟที่มา
Liu Kang wins. Round one. Fight.
ยังไง สวยงามต่อยขาไปก่อนหนึ่งเสร็จท้วนเอาฮิตแรกมาได้ตอนย่า1 2 3เข่าศอกถีบ มาจากข้างบน เรียบร้อยเบรกแล้ว ถีบเอาไม่ถึงทั้งคู่ไง เอาไปก่อนครับผม ยังไง ปุ๊บมาจากข้างบนสวยงาม1 2 3ตอนย่าไปปึ๊บปึ๊บเตะถีบ ปึ๊บนี่ต่อยขาหนีมาจากข้างบน มาจากข้างบน โอ้โหบล็อกทัน สวยงาม
Round two. Fight!
สวยงามต่อยไม่ทันนะ โอ้โห มาจากข้างล่างอีกแล้ว มาจากข้างล่างเหมือนกันไงคราวนี้ถีบไม่ถึง อย่างแข็งอะอย่างแข็งอะบอกเลย <laughs> อย่างแข็งอะทุกคนตอนเนี้ย นี่เอาคอมโบนี้ไปบ้างไง ถีบไงโดนเบรกก่อนไงประเด็นอะโดดลงมาพอดีนะ สวยครับผมโดนคอมโบผมไป1 2 3ตอนยากไปครับผมปุ๊บ ลืมกดปุ่มนะ โดน เบรกก่อนครับเดี๋ยวแตก จะพลิกกลับมาได้หรือเปล่ามาดูกัน จับเลยแล้วกัน ถีบไปก่อน มาจากข้างล่างเฟย มาจากข้างบนโดน
Final round, fight.
ยิงครับโดนคนละทีไปฮะนี่ทีไปก่อนเสร็จทวน มาจากข้างล่างการทันวะ ต่อยคืนไงครับ มาจากข้างล่างปึ๊บ สุดยอด1 2 3ต่อยเตะถีบ โดนตัวแข็ง ผมสังเกตว่าเขาอัดมุมปุ๊บอย่างเงี้ยเขาจะชอบตัวแข็งนะครับจับไปเลยละกัน มาจากข้างบน ต่อยขา ต่อยขาไม่โดนไม่ถึงแขนสั้นไปหน่อย โดนครับผม ยาวแล้ว ยาวยาว เขางงฝั่งนะพิษเว้าเลยนะ นี่นะครับผมมาไปก่อน นี่ไงผมรู้แล้วว่าพอเขาอัดมุมเขาจะต้องเป็นงี้นะ สวยครับผม เอาว่ะไปกันต่อทุกคน นี่ไง
Finish him.
กะบูทาลิตี้แล้วแต่มันไม่ได้เมื่อกี้
Johnny Cage win.
มา
Round one, fight.
รอบตัดสินครับผม ถีบ มาจากข้างบน มาจากข้างล่างแทนแล้วคิดช้าอีกแล้วผม สมองดีเลย มา ยังไง โอ้โหใส่ยับเลย ต่อยคืน บล็อกเนี่ยเขาเริ่มบล็อกข้างล่างแล้วนะ แสดงว่าเราต้องใส่ข้างบนโดนยับแล้วกูตอนนี้ <laughs> ยังไงยังไงอย่างแข็งบล็อกอย่างแข็ง นี่ผมว่าแล้วจำได้นะครับทุกคน1 2 3ปึ๊บปึ๊บ ผมกดอะไรเนี่ย <laughs> กดผิดปุ่มนะ
Round two, fight.
นี่ มาจากข้างบน ต่อยคืนไม่ถึง โดนงัด ยังไง ถีบไปเลย มาจากขาต่อย โดนจับไปเลย <laughs> นั่งอื่นอยู่นะ ไปครับจับไปก่อนหนึ่ง step ถ้วนแล้วเขาจะต้องพุ่งตัวแข็งมาแน่นอน นี่ไงกูจำได้แล้วไง สวนเลย1 2 3ตอนย่าไปครับผมปึ๊บปึ๊บเตะถีบกัน มาแล้ว จับไปก่อนหนึ่ง step ถ้วนย้ายฝั่งกันหน่อยเพื่อน ถีบ มาจากข้างล่างยังไง มาจากข้างล่างเหมือนกันอุ้ยว้าว ยังได้อยู่ครับผมมา
Final round, fight.
โอ้โห ถีบ ไป ต่อยขาคืนปึ๊บ สอดย่ามาครับผมหนึ่งโดนเบรกก่อนโอเค มาจากข้างบน ต่อยขาต่อยไม่ถึงไกลไป ต่อยอดปึ๊บปึ๊บปึ๊บถีบ มาจากล่างสอดย่าไปครับผม1 2 3ต่อยเตะถีบกัน จับไม่โดนมันหมอบ <laughs> อัดมุมครับผม นี่ถีบไปเลยตัวแข็งไปเลยนะครับจบ Fatality ครับ ถือว่าบล็อกแข็งเล่นดีนะครับผมไปผมจะให้รถคันนี้เป็นของขวัญเขา
Fatality. Johnny Cage wins.
สวยงามว่ะไปคนต่อไปครับผม มาครับราวัน
Round one, fight.
เจอคนเดิมรอบที่3นี่ย่อทักทายกัน <laughs> พูดเจอกันอีกแล้วอะไรอย่างงี้นี่โดนไปก่อนครับผม สวยงามคราวนี้เราซัดยับว่ะ ปาบไปครับผม1 2 3สวยงามครับผม
Johnny Cage wins. Round
อ้าว เกิดอะไรขึ้นค้าง อ้าวเขาออกไปแล้วหรือเปล่าหรือเขาหลุดน่าจะหลุดนะครับผม <laughs> โอเครู้เรื่องเดี๋ยวเราไปหาคนใหม่ก็ได้ครับไปคนต่อไปนะ
Round one,
มาครับผมแอชล่านะโหน้อยคนมากกว่าผมจะเจอที่คนเล่นน้อยมากมาครับ
fight.
ใช้คามิโอเป็นคาเมเลียนด้วยยังไง ถีบไปก่อนครับผม1 2 3ซอนย่าไปครับปึ๊บปึ๊บถีบ ปึ๊บ ใส่ยับบอกเลยว่าใส่ยับ มาจากข้างบนอีกรอบ <laughs> ปึ๊บเตะถีบครับผม จับไม่ทันนะ ยังไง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  นี่บูทาลิตี้ไปก่อนเลยครับผม
Good night, asshole.
Brutality. Johnny Cage wins.
ยังไงนี่โดน brutality ไปก่อนครับเขายื่นตีนมานะ
Good night, asshole.
Johnny Cage wins.
เอาเลี่ยงว่ะเอาเลี่ยงว่ะ อย่าไปดูว่าแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ450แล้วนะไม่รู้ว่ามันนับตานั้นไหมนะครับตาที่หลุดนะครับผมวันนี้ไม่แน่ใจเลยนะครับเดี๋ยวต้องออกไปดูนะว่านับหรือเปล่า เอ้ยได้นะแสดงว่านับอยู่นะครับผมผมเราขึ้นมาแล้วนะแรงอะไรนะผมจำไม่ได้ <laughs> อะไรสักอย่างอ่านไม่ออกนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปแรงต่อไปได้ไหมนะครับ
Round one, fight.
เฮ้ย กีริสว่ะทุกคนผม ไม่เจอเลยนะในแรงอะผมเพิ่งมาเจออาจจะยับอยู่มา สวยครับผมยังไง1 2 3ตอนย่าครับผมต่อยต่อยเตะถีบสวยครับมาจากข้างบน1 2 3ตอนย่าไปครับต่อยต่อยเตะถีบตามสเต็ปท่วนยังไงมาจากล่างไปงัดโดน อะไรวะเนี่ย มาจากบน โดนจับว่ะ โดนยับแล้วเอาละยาวแล้วครับเบรกก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวยาวนะซารีน่า จ่ายไม่ทัน โอ้ยปิงผมว่าแล้วทำไมมันหน่วงปิง150นะตอนดู110ตอนเล่น150ยังไง ปึ๊บ ไม่ถึงนะครับ โดนสวนยาวๆเลยนะครับไม่ได้ต่อยไม่ได้อะไรเลยนะทุกคน มาครับต่อยไข่ไปก่อน <laughs> ปึ๊บ สวนครับผม หนึ่ง ยังไง ถีบไปก่อนเลยรู้ว่าจะใช้ซารีน่าเพราะว่าผมอยู่ไกล สวนยอดซอนย่าหนึ่งโอ้โหว้าวนะครับรีบรีบต่อยไปหน่อย โดนอีกแล้ว ไม่ค่อยได้เจอก็โดนยับยับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ยังไง ยับเลยครับ เรียบร้อยนะครับต่อยไม่ถึงกับระยะผิดไป ไม่ค่อยได้เจอเลยนะตัวนี้เจอบ้างแคชชัวแต่แบบโอ้โหนับตาได้ไม่ถึง3 ครั้งเลยมั้งผมเจอตัวเนี้ย
Geras wins. Round one, fight.
ยังไงถีบไปก่อนเลย ปึ๊บ ไม่ถึง สวน1 2 3ต่อยต่อยเตะถีบ มาจากข้างบนเขาเริ่มจับทางได้แล้วว่ะ ถีบ มาจากข้างบนดึง โดนเบรกครับผม โดนยับกู สแปมมาแล้วยังไง ยังไงถีบไปก่อน <laughs> มาจากข้างบนเห็นนั่งไงก็เลยมาจากข้างบน เตะขาโอ้โหว้าวฮะไม่คิดว่าจะโดนเนี่ยลืมคิดไปนะ ว้าวเลย สวย อุ้ย โอ้โหโอ้โหยาวโอ้โหโอ้โห ตายไปเนี่ยกู ตายไป เบรกก่อนเดี๋ยวแตก ไม่รอดนะทุกคนผมกะจะใช้ซอนย่ายิงนะเลือดเขาเหลือ1เองนะทุกคน
Round 2, fight.
บ้าเอ้ยยังไง เขาจะสแปมอยู่อย่างนี้นะผมก็ต้องเข้าไปหา ปึ๊บปึ๊บมาจากข้างล่างแทนเพราะเขาจับทางได้แล้ว โอ้โหโอ้โห ยับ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  ยังไง สวน เบ้านะ กันเพลินไปหน่อย เข่า โดนเฉยงงเลยกูผมมั่วนะเมื่อกี้ อ้าวไม่ถึง <laughs> กะระยะผิดไป ต้องเบรกไม่มีแต้มนี่หว่า ตายแนวช่วยตายชัวร์นะฮะ ต่อยคืนจับไปเลยแล้วกันยืนเอ๋ออยู่อย่างนี้ ไม่ถึงเฉย1 2 3ปั๊บปึ๊บ ว้าวว้าว ยังไง เรียบร้อยครับผม timing กระโดดพอดีนะฮะผม
Geras wins.
ถือว่าเป็นประสบการณ์ไปฮะไปครับผมเจอกันคนต่อไปและเนื่องจากผมเจอคนที่ชื่อซ้ำแล้วก็สังเกตว่าเขาน่าจะเป็นมือใหม่นะครับผมก็จะขอข้ามไปตอนจบเลยแล้วกันนะครับผม
Have a nice day.
Quitality. Johnny Cage wins.
โอเคก็ตอนนี้ผมก็ออกมาดูของรางวัลก็สรุปก็คือผมได้ขึ้นแรงค์2มาแล้วนะจำไม่ได้ว่าชื่อแรงค์อะไรนะครับผมก็ได้เกียร์มาแล้วก็โปรไฟล์นะเป็นแรงค์นี้นะครับแรงค์2นั่นเองโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำ Johnny Cage ไปลงในโหมดแรงค์นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น EP 1แล้วกันนะครับผมก็จริงๆผมเล่นไปมากกว่านี้แล้วนะครับผมแต่ว่ามันชนะบ้างแพ้บ้างคือความคืบหน้าแรงค์เนี่ยมันขึ้นลงๆนะครับผมก็เลยยังก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอาไว้ช่วงใกล้ๆขึ้นแรงค์นั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัดใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขอไปฝึกตัวนี้เพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับผมจริงๆคลิปนี้ต้องลงเมื่อ2วันที่แล้วนะครับแต่ว่าผมเปลี่ยนโปรแกรมตัดต่อนะมันก็เลยวุ่นวายนิดนึงนะครับยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปของผมนะครับผมเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับผมก็ส่วนคลิปหน้านะครับผมนั้นจะสามารถขึ้นแรงค์ Warrior ได้ไหมก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมส่วนวันนี้เดี๋ยวผมไปแล้วนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ